ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าใส่ชุดไทยสวยงาม แปลว่าอะไร ในความฝันท่านใส่ชุดไทยสวยงาม ฝันนี้เป็นฝันที่ดีมากค่ะ แปลได้ว่า ฝันเห็นตัวเองใส่ชุดไทยสวยงาม แปลว่า มีดวงจะได้รับมรดก มีดวงจะได้รับมรดกแบบฟุกฟุก ธุรกิจการงานที่ท่านทำอยู่ ธุรกิจการงานที่ท่านทำอยู่เนี่ยจะฟื้นตัว ธุรกิจที่ตกต่ำย่ำแย่จะฟื้นตัว ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิด มีดวงจะประสบความสำเร็จในการพนัน มีดวงถูกหวย ศัตรูจะพ่ายแพ้ คนที่คิดร้ายเป็นศัตรูกับท่านจะพ่ายแพ้ค่ะ เลขนำโชค 1 2 1 2 2 0 ค่ะ